สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมมาตัดอ้อยนะครับ มาตัดอ้อยพอดีมีคนอยากได้ อ่าอำเภอใกล้เคียงนะฮะอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยอำเภอทวัด ทวัดดินแดง อยู่แถวสนามบินร้อยเอ็ดนะครับก็อยากได้อ้อยนะครับ อยากได้อ้อยไปคั้นนะครับ อ่าอยากไปลองก่อนร้อยโล ตอนนี้มันไม่มีแล้วอ้อยมันขาดแล้วก็แกก็เลย เราหรือให้ผมตัดนะครับ ก็เจอจากใน YouTube นี่แหละนะครับก็ อยากให้ผมตัดให้แล้วก็ จะไปคั้นเพราะไม่มีมันขาดแล้วหายากแล้ว ก็เลยตัดให้ไป มันชั่งได้ประมาณร้อยสิบโลครับร้อยสิบสิบกว่าโลเดี๋ยวจะคิดแกแค่ร้อยโลพอสิบกว่าโลนั้นก็แถมไปเพราะว่า อ้อยมันยังไม่เต็มที่อ่ะอ้อยมันยังไม่เต็มที่ ช่วยๆกันไป ดูอ่ะมันก็จะมี แก่บ้างอ่อนบ้างแต่มันพอได้นะ แต่ว่าเวลาถ้าเราไปใส่น้ำน้ำแข็งเนี่ย มันจะจาง ถ้าจะใส่น้ำแข็งให้ใส่น้อยๆมันพอได้อยู่แต่ถ้าใส่น้ำแข็งเยอะในจางแน่นอนเพราะ ฝนตกดีเหลือเกิน <laughs> ดูดินเนี่ยอ่ะ ดีไม่ดีอ่ะทุกคนดูดิน เนี่ย ยังชื้นอยู่เลยนะวันนั้นอ้อยมันจางอยู่แล้ว แต่อ้อยอายุมันก็เริ่มได้เลยแต่ฝนมันลงบ่อยอย่างที่ผมถ่ายคลิปให้ดูอ่ะ อันนี้คือปัญหา ปัญหาเลยฝนดีเกิน มันดีในช่วงที่เราไม่อยากให้มันตกแต่ว่า มันดีสำหรับการปลูกข้าว <laughs> แต่อ้อยมันต้องตัดในช่วงนี้มันก็นี่แหละปัญหาอย่างที่บอกปัจจัยหลายๆอย่าง เราควบคุมไม่ได้นะแต่ ด้วยความหวานของอ้อยที่มันมีอยู่มันก็พอได้แล้วก็ วิธีการแก้ปัญหาคือเอาไปพักไว้ก่อนนะเดี๋ยวเอาไปทิ้งไว้ก่อน เอาไปทิ้งไว้สัก คืนสองคืนอะไรอย่างเงี้ยตากแดดอะไรไม่ไม่ถึงก็ตากแดดก็ ให้มันแบบว่าคายน้ำสักหน่อยอ่าให้มันสะเด็ดน้ำมันก็ได้แล้วมันก็จะหวานขึ้นอยู่นะครับ โอ้ยเอารองเท้าอันนี้รองเท้าผมไม่สุภาพเดี๋ยวเอาออกก่อน <laughs> อ่า เป็นไงสีพอได้ไหม สีลำก็พอได้อยู่นะ คั้นปลายในส่วนปลายมันจะออกรสฝาด คั้นรวมไปมันก็จะมีกลิ่นของความฝาดของอ้อยอยู่ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ แก้ขัดนะเป็นอ้อยช่วงที่แก้ขัดให้สำหรับพ่อค้า ให้พ่อค้าชาวร้อยเอ็ดนะครับ คนบ้านเดียวกัน ผมไม่ใช่คนร้อยเอ็ดนะแต่ผมมาอยู่ที่นี่ผมก็ นี่แหละนี่คือว่าหนึ่งหนึ่งวัตถุประสงค์ละที่ผมจะทำอาชีพนี้คือ พ่อค้าที่ขาดอ้อยก็มาแบ่งไปได้วันไหนที่ผมขาดผมจะไปขอแบ่งมั่งเหมือนกันนะ <laughs> มันเป็น มันเป็นการค้าขายที่ มันเป็นการค้าขายที่เราช่วยคนอื่นด้วย อ่าคนที่มาซื้อก็ช่วยเราด้วยเราก็ได้ช่วยเขาด้วยเนี่ยมันเป็นสองทางเราเราได้กันสองทาง ครับ แต่ถ้าให้ผมคั้นคนเดียวหมดไร่เนี้ยมันไม่ถึงไร่หรอกแต่มันก็สามงานกว่า สามงานกว่าแล้วถ้าผมคั้นคนเดียวตลอดต่อเนื่องเนี่ย มันก็คงคั้นไม่ทันถูกไหมเพราะนั้นเราก็ต้องแบ่ง ออกไปด้วยนะครับให้กับ คนอื่นมาช่วยเราคั้นด้วย มาช่วยซื้อเรา เราก็ได้เงิน แล้วก็คั้นเอง แต่ให้คั้นคนเดียวคั้นไม่ทัน คั้นไม่ทันแน่นอนเพราะอ้อยจะออก ในเวลาใกล้เคียงกัน ประมาณหนึ่งนะครับมันโตไม่ทันกันหรอกแต่มันจะมันจะมีล็อตใหญ่ที่มันจะออกใกล้เคียงกันอย่างเดือนหน้าเนี่ยได้เต็มๆเลย นะครับเดือนนี้มันก็พอได้เล็ม โอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับทักทายยามเช้าครับตอนนี้ก็แปดโมงกว่าแล้ว เอาพวกชานอ้อยเนี่ยอ้อยห้าลำ เมื่อวานเนี่ยอ้อยห้าลำที่ผมคั้นนะที่ว่าขายได้เกือบสามร้อยอ่ะประมาณนี้ นี่ นี่อ้อยห้าลำคัดแต่ลำที่มันสมบูรณ์สมบูรณ์ไปคั้น อ้อยห้าลำสมบูรณ์สมบูรณ์ขายได้เงิน ถ้าขายดีขายจริงๆอ่ะแบ่งใส่ขวด จริงๆอ่ะ ตีกลมๆเกือบสามร้อย นะเกือบสามร้อย อ้อยห้าลำคัดลำสมบูรณ์ขายได้เกือบสามร้อยเราคิดดู อ่าแล้วทุกคนคิดดูถ้าเราทุกคนทำอ้อยได้หนึ่งไร่แล้วทุกคนขายได้นะ แล้วทุกคนขายได้เอาน้ำไป เอาน้ำในหนึ่งไร่เนี่ย อันนั้นอ้อยในหนึ่งไร่เนี่ยไปคั้นแล้วขายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าขายได้นะนี่คือโจทย์ถ้าขายได้ทั้งหมดนะครับคิดดูมันจะเป็นเงินเท่าไหร่ ถ้าเราทำการตลาดเก่งหา ขายเก่งขายตามโรงเรียน ขายให้เด็กห้าบาทสิบบาทแก้วละสิบบาทแก้วห้าบาทคือ ต้นทุนเรามีเองเห็นไหมคือคืออ้อยเราก็ซื้อแต่ภาชนะบรรจุ ขายในโรงเรียนเด็ก เข้าเรียนเด็กเลิกเรียนโรงเรียนหรือ จะไป ช่วยประมูลจากค่าบำรุงโรงเรียนแล้วก็ไปขายในโรงเรียนอะไรเงี้ย หรือขายตามตลาดชุมชนตลาดนัด มีเวลาหน่อยช่วงกลางวันก็ไปขายข้างทาง อะไรเงี้ยหาหาขายขาตรงไหนที่มันขายได้ขายวิ่งตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยอย่างผมก็บางทีผมก็ใส่เบียบใส่กระติกสีเขียววิ่งเอาไปเลยสิบกว่าขวดแป๊บเดียวนั่นแหละครับ เขากู้มันขุดมันกันเนี่ยเอาร้อนๆไหมน้ำอ้อยเย็นๆไหมครับนะใช่ไหม ผมเคยถ่ายคลิปอยู่นะที่ผมไปขายในไร่มันอ่ะเขาขุดมันกันอยู่แล้วผมไปขาย หมดเกลี้ยงตับ อืม ลองดูอย่าไปอายทำกินครับอย่าไปอายทำกิน นะ ไม่มีความยากจนในหมู่ของคืองี้คนขยันไม่มีวันอดตาย เห็นไหมคนขยันไม่มีวันไม่วันอดตายขนาดตำรวจจะมาส่องกล้องข้างทางเขาไม่อดตายหรอก <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ